สุกเป็นหนองพองเป็นเหลียกวิโปมันขาวนังแป้งมันแห้งนังปูนปรมาตูนตูนมาก่อนสอนอ่อนมูนังกอมากรุมาตอนกระสอนกระบวงกลมาตวงตวงมากระตุง บักฮุงมาเขียบกัวเลยเรียบเยี่ยมเยียบกระต่อสมาตอกบักกอกกอกมากระมาตุงเสตามบักฮุงแหล่ปื้อปื้อปรมาตื่อซื้อมากระแตกประเดกเนาระมาเต่าสมาตวงประเดกตวงใส่ให้หลายแห่งเสียบแกบมากระต่อยสมาโตใส่ไอ้นมโตปรมาต่อยใส่หน่อยเสียบหน่อยปองกระรอยมาต่อยเลขสิออกตัวใดนอมาแรง ปรมาตาสุปเตยเพิ่นว่าฮัดเชยปรมาเตยเสยมันครมาตังจะว่าอีหยังมาน้องมาแนงปกแปงแปงปรเมงแนงอโตโสรมานังริยาตังกังมาริยังมังกรโยโตโสมังกรมาตอกบอกในพออีเมปริมาตุมภูมิตานเจ้าที่ปริเมติวิสาปตา เจ้าปราสาทจ้าจงพระบาลปรมาตาท่านมกรายไม่ไตสุบาบาบุริมหิหารมาตาบาบอกข้อแตกบ่เอาปริยาตาโสมกรยาตาสุปไตปริยาโตโสปรมาตา ผู้ใดว่าผู้ขาเป็นบาผู้นั้นเป็นบาแทนผู้ขารักษาบาเอาเงินมันปริญญาตันตันมันก็ตอกสอกมันก็มาเตกเลขสวกตัวไหนมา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 ปริยันตาโสมาตอขันมาบอกป่นอริยโตป่นปริยันเตป่นปริยันนงวัตตงกงกริยาตงสมตัมปริยันนัมปริยาโตโตมากรมาตามสามโตสองโตนามีนามา เอาอย่างเอาหาหน่อยเอาล่าเอาไทย
เอาเหล้า
อาริมาตาวสาวมาโกมารามาตาวสุปการามาตาวสาวเล่ามีทบูงามๆการามาตามสึกขึ้นมาสึก อริยโตโสมากอกบังกระมาตอกสองมากระตาวพนว่าเอาเล่าปรมาตาวสมาตงกงมากระมาตกเอาหกตัวห้าตัวสี่ตัวสามตัวสองตัวตัวเดียวบอกมา
สามตัว
เอาสามตัวปรมาเตสเอาเปลี่ยนเอาปอบเอามัน ปรมาตามสุรมาโตโอ้ยกระตอบเนี่ยถอเอาเลขเอาเบอร์กับบัวเนี่ย
เอาเลขเอาเบอร์
ปรมานังกระรังบางตังสูมังกระมาตังเอาบักตังเอาเงินเอาทองกองมังกระมาเตกเตียงเมกระเมกเตียงปรมาเตียงยาบอกแห้งพระสิริยินมาสุองค์ปรมาตงทรงมกระมาตือคือมารมาตามพื้นเขากำอยู่ปรมาเตกปฏิร้อยสี่เลข อารยาตอกบอกมาหันโต สีมีเทวโตมากองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์คนมนกระแตนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เวยมังโกมะไกโวยชัยมาในมาโตสมุกรุโยโต